ดีไซน์
ครับ
แล้วท่านก็จัดการเอง
กระบวนการตรงตรงนี้เนี่ย
ครับ
ใช้เทคนิคที่ยุ่งยากไหมครับกว่าจะไปสื่อให้กับสามเณรในการที่จะมาทำกิจกรรมอันนี้
โอ้ไม่ยากเลยเพราะว่า ท่านต้องการอยู่แล้ว
ครับ
ครูพระสอนศีลธรรมท่านก็ต้องการอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีใครไปเอื้อหรือไปช่วย
ครับ
ตรงตรงจุดที่ที่ที่มันเป็นสุญญากาศหรือช่องว่างตรงนี้
ครับ
พอพอท่านเห็นพอท่านพบกับเราเราได้พูดคุยกับท่านท่านบอกว่า โอ้ถ้าโยมมาช่วยดีดีโอ้เราผมก็ภาวนาตัวเลยครับถ้าอย่างเงี้ย คุ้มสุดๆเลยครับกับการใช้เวลา สามสี่ วันเองแล้วแล้วท่านก็ทำได้
แล้ว
ครับ
ทำให้ท่านไป หลงละเลงหรือจะไปทำให้ท่านไม่ไม่อยู่ในวัฏฏะของของของ
อ๋อ
พระหรือเณรไหมครับ
จริงๆจริงๆไม่ละเพราะว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือปัจจุบันเนี่ย
อืม
ถามว่าเณรดูโทรทัศน์ไหม
ครับ
ก็ก็ดูคำถามว่าแทนที่จะไปดูเรื่องนั้นมาทำเรื่องราวของของของสิ่งที่มันเป็นเนื้อหาอย่างนี้ดีกว่าไหม
ก็ดู เป็นสาระความรู้ยังยังดีกว่าไปดู
เพราะว่า ใช่เพราะว่าเนื้อหาเหล่านี้มันไม่มี
วิกาลโภชนาครับ
ใช่ไหม
ฮะ
เนื้อหาเหล่านี้มันไม่มีสื่อเหล่านี้มันน้อยมันไม่มี
ครับ
พอไม่มีแล้วจะบอกว่าให้อยู่แต่อย่างนั้นไม่ต้องดูอะไรเลยก็ไม่ทันโลกเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้สามเณรสนุกกับการเรียนรู้ก็กลับมาเรื่องเดิมเรื่องการเรียนรู้แล้วสามเณรสนุกด้วยไม่งั้นโอ้อยากสึกแล้ว
ครับ ครับ ฮะ ครับ
เพราะเห็นแต่เรื่องข้างนอกมันเป็นเรื่องที่โอ้โหที่มันเพราะนั้นแต่ที่จะไปทำเรื่องอื่นก็เอาสีนี่แหละ
ครับ ครับ
มาใส่เนื้อหาเลย โดยใช้เครื่องมือของท่านนี่แหละแล้วท่านก็เขียนบทช่วยกันทำให้มันดีที่สุดยังไงก็มีครูพระสอนที่ทำท่านก็ช่วยกำกับ
แล้ว แล้วก็เอาไปสอนให้กับเด็กทั่วไปก็ได้
ส่งงานได้เลยสอนทั่วไปก็ได้ใช่
ส่งเป็นงานได้เลย หลังจากที่ทำแล้วเนี่ย ครูไข่ได้มองภาพไหมครับว่าพัฒนาการของสามเณรนั้นเนี่ย ไปสู่ธรรมะมากหรือมาสู่โลกมากขึ้น
คือ คือผมยกตัวอย่างตั้งแต่ตอนแรกก็คือว่ามันเหมือนเราเรียนหนังสือถ้ามันมีแต่ตัวหนังสือนั่งท่องมันก็เบื่อ
ครับ
แต่พอมีเครื่องไม้เครื่องมือเราเริ่มจำได้แล้วเราเริ่มสนุกกับการที่ทำข้อสอบได้
ครับ
พอเริ่มทำข้อสอบได้มันก็สนุกกับการเรียนต่อ
ครับ
เพราะมันเริ่มมันเริ่มน่าสนใจ
อืม
คำถามว่าทำยังไงให้สิ่งที่เราเรียนอยู่ต่อหน้ามันน่าสนใจเพียงเพียงเท่านี้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมผมคิดว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่ท่านมีเนี่ยมันทำได้เลยแค่แต่ว่าเราไปไปเติมเต็มให้ท่านแล้วตอนหลังกลายเป็นว่าสามเณรหลายองค์เนี่ย คราวก่อนก็คือเพื่อแค่จบม หก แล้วก็สึก
ครับ
แล้วก็ไปเรียนต่อ ปวส ปวชอะไรหรือมสามจบก็ต่อปวสตอนนี้เริ่มเห็นว่าโหธรรมะมันมีอะไรที่ลึกกว่าแล้วตัวเองมีคุณค่าเริ่มไปเทศเริ่มเดินสายไปให้โยมดู
ครับ
โยมก็รู้สึกว่าโอ้ลูกหลานฉัน
อืม
เณรเริ่มมีกำลังใจหลายองค์ตอนนี้ภาวนาตัวแล้วไม่อยากสึก
ครับ
อยากเรียนต่อ
อืม
อยากเป็นครูพระสอนที่ทำอยากเอาเรื่องนี้ไปช่วยสามเณรองค์อื่นเพราะโอกาสตัวเองมีอยู่แล้ว ผมคิดว่ามันมันจะไปเองโดยโดยธรรมชาติเพราะว่ามันสนุกมันงามไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแต่ว่า
อืม
มันเห็นได้เลยว่ามันมีคุณค่ามันงามมันไปได้แล้วก็ลงทุนน้อยมาก ซึ่งเรื่องเหล่านี้ผมผมไม่ได้เป็นคนแนะนำท่านเห็นด้วย
ครับ
ด้วยด้วยตัวของท่านเองเพราะนั้นมันก็เกิดการต่อผมก็ยินดีได้งั้น ผม เสริมเลย
ท่านก็พัฒนาจากการเรียนรู้ศีลห้าศีลแปดศีลสิบ
ครับ ครับ
ไปสู่ธรรมะบทต่างๆนะครับจะเป็นพรหมวิหารสี่หรืออะไรอธิบายได้หมด
ใช่ โอ้ได้หมดเลย อย่างที่เห็นก็คือว่าตอนนี้ท่านก็เริ่มเอาเรื่องราวเหล่านี้เดินสายไปโรงเรียนอื่นปริยัติอื่นเพื่อแนะนำครูพระศีลธรรมเห็นก็เลยเกิดเครือข่ายกันเพื่อจะช่วยกันละจะทำยังไง
ครับ ครับ อืม
ครับ
มาผมผมนึกเลยต่อไปนิดนะว่านี่เป็นวิวัฒนาการของการสอนธรรมะด้วยวิธีใหม่ <laughs> คือในสิ่งที่จะเริ่มเป็นเป็นรูปเป็นภาพขึ้นมาแล้วก็เป็นภาพเคลื่อนไหวที่จะอธิบายในสื่อต่างๆสิ่งที่ผมคิดว่า ครูไข่แนะเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ทำให้เขาคิดค้นในสาระของธรรมะมากขึ้นหรือเปล่าครับ
คือจริงๆถ้าไม่ใช่เวลาผมเราดูสื่อ
ครับ
ในฐานะคนดูเราก็จะตรวจสอบว่าจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่คุณนำเสนอออกมาก็แปลว่าข้อมูลหรือว่าวิธีคิดหรือว่าเนื้อหามันยังไม่ครบมันยังไม่สมบูรณ์
ครับ
มันก็จะถูกปรับปรุงแก้ไขคอมเมนต์กลับไป มันก็จะช่วยอ่าใช่จะไปศึกษาต่อถ้าถ้าไม่ใช่นำเสนอออกมา
เขาก็ไปพัฒนาไปศึกษาต่อ ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะก็จะถูก คอมเมนต์กลับไปเพื่อให้การพัฒนามันก็จะได้ประโยชน์ทั้งผู้ผลิตและผู้ผู้รับสารคือผู้ดู
เป็นกระบวนการในการที่ว่าทำให้เขามีการจุดประกายและมีการพัฒนาด้วย
ครับ
นะครับเพราะว่าต้องการให้คนดู
ครับ
คนคนดูก็ชอบด้วย นี่ในส่วนที่ครูไข่ไปในพื้นที่ต่างๆใน ภูมิภาคต่างๆของของประเทศไทยเนี่ยนะฮะครูไข่มองยังไงครับว่าพัฒนาการของเด็กในแต่ละภาคเนี่ย
ครับ
มีความเหมือนไม่มีความแตกต่างอย่างไร
เอ่อความแตกต่างก็อย่างที่ว่าบางทีโอกาสเข้าไม่ถึงผมก็ทำได้เท่าที่ผมทำได้
ครับ ครับ
แล้วผมก็พยายามแนะนำอย่างเช่นทุ่งฝนเองพระอาจารย์เองที่อยู่ที่เชียงรายว่า ผมจะเดินทางขึ้นมาช่วยอย่างนี้ตลอดไม่ได้
ครับ
เพราะนั้นถ้าเราช่วยกันแล้วให้ท่านเริ่มจุดประกายจุดประกายจุดประกายไปเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะพอเอื้อได้อยู่แต่สิ่งเหล่านี้มันมันเป็นกระบวนการที่จะต้องทำต่อเนื่องทำให้ทั่วถึงแล้วก็ทำให้ครอบคลุม
ครับ
เพราะว่าคือเด็กโตขึ้นทุกวัน
อืม
ถ้าโดยกระบวนการนี้ไม่ไม่ช่วยเติมเต็มโดยเฉพาะไม่ช่วยเติมเต็มครู
อืม
คุณครูที่เป็นผู้สอนเนี่ยไม่ว่าจะในระบบหรือนอกระบบเนี่ยมันก็จะทำให้เด็กเหล่านั้นขาดโอกาสเพราะฉะนั้นพอขาดโอกาสพอเด็กโตขึ้นโอกาสมันไม่เท่ากันนะครับมันก็จะมีปัญหาอย่างตอนนี้หลังจากนี้ประมาณสองปีกว่าๆเดี๋ยวจะเปิดอาเซียนละ
ครับ ครับ
จะไปไงกันต่อ อย่างนี้ต้องช่วย
ครับ
คือที่บางทีปล่อยให้ครูปล่อยให้เด็กปล่อยให้ประจนภัยแล้วถึงเวลามันหน้าเปิดประตูแป๊บออกมา
อืม
มันมันจะช็อกกันหมดอันนี้ผมคิดว่า ความแตกต่างหลากหลายความโอกาสที่มันไม่เท่าเทียมหรืออะไรพวกนี้อย่างเช่นที่ผมเล่าให้ฟังว่าที่เราค้นพบว่าบางโรงเรียนตอนนี้ก็ยังไม่มีไฟฟ้าใช้แต่แท็บเล็ตถูกแจกไปแล้ว